เด้อพี่น้องมาเด้อบาดที่นี่ มากินอ่อมต่อจ้า กินข้าวสวยแล้วแลงเลย กินจั่งซี้ล่ะ
แกงต่อใส่หน่อไม้ส้ม
แกงตอใส่หน่อไม้ส้มว่าซั้น แกงต่อจ้ะ ต่อ ต่อเงินต่อคำต่อเข้ามา กินปีละเที่ยมันสิเป็นมงคล อันนี้แม่นส้ม ส้มโอ
ล่างมันเก็บลงไปไปพุ่นตัวนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวจั่งหา
พุ่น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  แล้วก็ล่าง
เอาใส่อีกคันสิใส่ลัง อ่อมต่อมาเด้อจ้า
หนัก
มากินนำกันเด้อ
หนึ่งได้สองเทียสามเทียหมด
ผู้ใด ผู้ใดอยากก็มาเด้อ
สามเทียอยู่ดอก
มากินนำกันเด้อจ้า ซื้อต่อมาสองร้อยเงิน มาอ่อมได้ส่ำนี้ล่ะจ้า
ลัง ลังทำไหน ลังหน่อย
อื้อ ตามนี้เด้อพี่น้อง